โอเคนะผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็ผมจะมารีวิวตัวเกม Minecraft 1.8ปลดล็อกทุกอย่างนะผมโอเคนะผมก็พวก skin นี้ผมก็สามารถใช้ได้ทุกตัวนะฮะนี่ครับผมไม่มีแบบ ปลดล็อกเลยนะผมก็ปลดล็อกทุกอย่างนะฮะ นะฮะพวกจอห์นซีน่าก็ปลด <laughs> ไม่ใช่จอห์นซีน่าบอกไม่ใช่นะโอเคนี่ผม ไอพวก Power Ranger นี่ก็ใช้ได้ทุกอันนะผมแล้วก็พวก Resource Pack นี่ก็ใช้ได้ทุกอันนะผมเดี๋ยวผมจะลอง ทำให้ดูนะผมว่ามันใช้ได้ทุกอันจริงๆนะเป็นนะเขาใช้ตรงไหนวะตรงนี้ป่ะ setting นี่ผมมันใช้ได้ทุกอันนะฮะนี่ผมจะเห็นว่าจะปลดล็อกทุกอย่างนะไอ้นี้ก็ปลดล็อกนะผม ประมาณนี้แต่เราต้องรอดาวน์โหลดด้วยนะฮะประมาณนี้ก็เลยทีเดียวนะฮะ นี่ผมมันก็ จะปลดล็อกทุกอย่างนะแบบเรียกแบบว่าไม่ต้องซื้อแบบให้เสียตังค์เลยนี่ผม skin pack มันก็จะปลดล็อกให้ทุกอย่างเลยนะฮะ นี่ประมาณนี้ก็เลยทีเดียวนะซึ่งถือว่า ดีงามนะฮะประมาณนี้เลยนะครับก็รับลิงก์ตัวเกมนี้นะผมก็อยู่ใต้คลิปนะผมก็ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมแล้วกันนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บเบย